สวัสดีครับผมชัยวัฒน์จากช่อง Chaiwat Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Tesla Center นะครับรามคำแหงนะครับ เราจะพา ท่านผู้ชมมาดู Tesla Model 3 ตัวใหม่นะครับ รุ่น Highland นะครับ รุ่น Highland ตัวใหม่ อันนี้ก็เห็นสีแดงมันสดใสหน่อยก็มาถ่าย ให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนนะ ข้างหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ก็ มีปรับ เปลี่ยนนะฮะที่เห็นนะมีไฟนะครับ ไฟเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เหมือนตาเหี่ยวอะนะฮะตาเหี่ยวโฉบเฉี่ยวขึ้นเนาะแล้วก็ ตรงความกว้างของ รถเนี่ยนะฮะก็คือ ก็กว้างเท่าเดิมนั่นแหละที่ผมมองเนาะจะกว้างนิดนึง แต่ว่า ถ้าเป็นโมเดล 3 ตัวเดิมเนี่ยนะ เขาก็กว้างเท่านี้แต่เขาจะออกสปอร์ตมากกว่านี้นะ เพราะหน้าเขาจะไม่หนาแบบนี้นะครับอันนี้สังเกตว่ามันจะมีสปอยเลอร์กับสเกิร์ตเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันเนาะ ก็จะดูหนานิดนึงเนาะ แต่ตัว 3 ตัวเดิมเนี่ย หน้าเนี่ยเขาจะดูแบบออกสปอร์ตกว่านี้นะ แต่อันนี้ก็จะดูแบบ ทันสมัยขึ้นนะแต่ว่าถ้าถามว่า ผมชอบหน้าตัวเก่ามากกว่า <laughs> ตัวเก่าดูแบบ ดูสปอร์ตดีเนาะตัวนี้ก็ เป็นรถรุ่นใหม่นะฮะรุ่นใหม่เขาก็ออกแบบมาอย่างนี้แหละแต่ก็ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับสวยอยู่ อาจจะถูกใจคนเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็มีเส้นสาย มีเหลี่ยมนะเห็นไหมฮะมีเหลี่ยมที่ว่า ตรงหน้าฝากระโปรงนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็น ล้อลักษณะนี้ นะครับ ก็สวยนะฮะล้อก็สวยอยู่ดูดีอยู่นะ อันนี้ก็เป็นยางฮันกุกนะครับยางฮันกุกเนาะ235 40ขอบ19 R40 ขอบ19นะครับผมตัวนี้ ขอบ19มันเป็น long range ตัวนี้เป็นโมเดล3 Highland รุ่น long range นะฮะตัวนี้เป็น long range นะครับ เป็น long range แล้วก็มาดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังนี่นะก็ ด้านหลังเนี่ย เท่าที่ผมดูนะก็สวยขึ้นครับสวยขึ้นสวยขึ้นนะ ก็เขาเอาตาเอาโลโก้ของ Tesla ออกไปนะครับ แล้วก็แปะคำว่า Tesla Tesla เลยก็ดูดีครับก็ดูดีอยู่เนาะ ก็ดูดี เพราะว่า เห็นรถบางค่ายเนี่ยมันมีโลโก้ทำมาโลโก้คล้ายๆ Tesla เลยนะเจ้าที่ผมเคยเห็นอยู่นะ มีบางค่ายทำมาเนี่ยแต่คล้ายๆ Tesla เลย นะครับ อันนี้ภาพรวมมันดูเนาะ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวพระเอกนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวพระเอกเขาก็จะจอดไว้ เขาจอดไว้คันเดียวอย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวพระเอกนะครับผม ก็สวยอยู่ครับสวยอยู่ภาพรวมนะสวยสวย ใช้ได้เลย ภายในนี้ก็ตัวนี้เป็นตัว long range เนาะเบาะเนี่ยก็ ตัวนี้เป็นสีขาวเบาะเนี่ยเราสั่งได้นะ สั่งได้นะครับเราก็ เบาะก็จะเป็นลักษณะสั่งได้เสียเงินเพิ่ม 75,000 บาทนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ย ตัวโมเดล3ตัวใหม่นี้นะ ก็จะไม่มีเกียร์ก้านเกียร์ทางด้านขวาแล้วนะไม่มีแล้วนะครับ ก้านเกียร์เนี่ยเกียร์จะไม่มีแล้วนะที่พวงมาลัยไม่มีแล้ว มีแค่ปุ่ม จอยสติ๊ก ยังมีอยู่นะตัว3เดิมก็มีอยู่ เกียร์ก็จะไปบังคับกันที่จอเลยนะที่จอแล้วก็ตรงไฟผ่าหมากด้านบนน่ะก็จะมี สามารถที่จะควบคุมเกียร์ได้อยู่เข้าเกียร์ได้อยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ก็ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับตัวนี้มันเป็นลักษณะของ wall box นี่แหละ <laughs> เป็น wall box แบบใหม่ ตัวใหม่นะ เป็น wall box ที่เขาเพิ่งคิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่า ในอนาคตเนี่ยเขาจะมีขายให้ไปติดที่บ้านหรือเปล่าเพื่อไปใช้ชาร์จไฟที่บ้านนะฮะ แต่อันนี้ก็ จะเป็น แบบเดิมก่อนนะฮะ ชาร์จที่บ้าน อันนี้ก็ สามารถที่จะกักเก็บพลังงานได้นะครับกักเก็บพลังงานได้ พลังงานไว้ใช้เหมือน power bank ด้วยเป็น power bank ในตัว นะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ชมวิดีโอสวัสดีครับ